เอาอย่าสูบแนมหูยางจางแนวดำตากแดดจนจำ
ผู้นำทีมงานครับพี่น้อง รับตังมิวสิกครับ
บ่เคยขาด ส่งไมตรีไว้ อ้ายจะยืนหมู่มา เสื้อผ้า แถมปุ๋ยตากระต่าย ให้ปัญญา ตายแทนเจ้าได้บอก มันบอกคือเขา ผู้มีกันเต็มบ้าน ไอ้บ่ต่างจากมาเฮาไม่บอก นานยางจากเจ้าไกลๆยังหูสึกพลัง ได้แต่ยกสูงมาแก่หน้าตา โอ้ ไอ้มันคนพ่อกระเทิน ลอกลามาสองเจ้า สิเอาอีหยังไปสู่กับเขา จะบินเจออยู่เทิงฟ้าได้จงอยู่ตามให้ตาว่าเธอ ได้แต่เย็น เธอเจ้าผ่านบังไฟ ขออนุญาตอีกหนึ่งเพลงนะครับกับพวกเราทีมงานรับตังมิวสิกนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ ไอ้ยังหูสึกพลัง ได้แต่สายอยากสิไป หอมแก้ ขนาดอยู่ต่อหน้าสบตา ยังบอกกล้าแน่ ได้แต่จบสูงมาแค่หน้าตา โอ้ ไอ้มันคนพ่อกระเทิน ลอกลามาสองเจ้า ที่เอาเอียงไปสู่กับเขาไอ้มันกระจอก อายมันหลอก
นักร้องรูปหล่อของเราครับ ดีคุณภาพเหมือนเดิมครับ เจอในครั้งที่สามนะครับพี่น้องวันนี้ ทีมงานรับตังมิวสิกครับ วันนี้ช่องมหา Channel ก็มาเก็บบรรยากาศงานบวช เอาบุญมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญสายแห่ เหมือนเช่นเคยครับพี่น้องอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับวันนี้ช่องมหา Channel เอาบุญมาฝากเหมือนเดิมครับเดี๋ยวชมนักร้องหญิง วอร์มเสียงอีกสักหน่อยครับเสียงดีมากครับ เธอก็เป็น เอฟ ซี ช่องมหา Channel ด้วยครับพี่น้อง วันนี้มาพบเจอกันเป็นครั้งที่สองครับสำหรับเธอครับแต่ทีมงานนี้ผมมาแต่ทำเป็นครั้งที่สามครับ ก็รู้จักกันเป็นอย่างดีครับพี่น้อง ครับ นักร้องสาวสวยของเราครับพี่น้องวันนี้เจอเป็นครั้งที่สองครับ มันแน่ครับพี่น้อง การ entertain เธอไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวคอยติดตามผลงานเธอครับ
ก็ รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะ เหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงอยากร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไร ขอบพระคุณมหา Chanel ด้วยนะคะ วันนี้ไลฟ์สดด้วยนะคะ ติดตามได้ทาง YouTube นะคะสำหรับ ที่มหา Chanel นะคะมาด้วยใจรักนะคะ ติดตามกันไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ครับพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มกำลังจะได้เวลาแห่นา
อาจจะไม่ได้เอ่ยนามถึงหลายๆท่านก็แล้วแต่นะ
ควนรอบพระอุโบสถแล้วครับพี่น้องหลังจากรอเวลามานานครับประมาณ
ต้องขอบพระคุณไปด้วยก็แล้วกันนะ
ช่วงนี้ก็ขบวนแห่นาคตั้งแถวได้เลยนะคะ
ชั่วโมงกว่าๆครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงกว่าๆครับ
เตรียมพร้อมนะคะ
ก็ใกล้เวลาที่จะ เริ่มแห่พ่อนาควนรอบพระอุโบสถแล้วครับพี่น้องทางทีมงานเจ้าภาพ
มีคนถือหมอนไหมคะ อะไรนะฮะมีคนถือหมอนหรือยัง
ก็กำลังจัดเตรียมขบวนอยู่ครับพี่น้อง
ยังฮะยัง
คนถือหมอนสวยเนาะ
เดี๋ยวชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ
มหา Channel ต้องขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะฮะ
ใช่แล้ว แล้วก็อยู่กับพวกเรารับตังมิวสิกค่ะขอบพระคุณทางเจ้าภาพด้วยติดต่อหางานหาการหน้าติดต่อได้เลยโดยตรงนะ
ใช่ฮะ
ว่างทั้งปีค่ะ
เตรียมตัวกันสักนิดหนึ่งก่อนที่จะเริ่มพิธีแห่นาคด้วยกันนะฮะ
รับรองมันแน่นอน
อ่าสนุกสนานกับทีมงานของพวกเราแน่นอนนะฮะ
เขาบอกว่าใครที่ได้ลำหน้านาคเนี่ย
ทำไมฮะ
ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยได้ไปเป็นเทวดา
เทวดา
ถ้าเป็นผู้หญิงเดี๋ยวเป็นนางฟ้า
นางฟ้า
แต่หนูไม่อยากเป็นนางฟ้า
อยากเป็นอะไรฮะ
อยากเป็นนางสาวฟ้า
โอ้โห แม่
วันนี้
กลัวกลัวกลัวเขารู้ว่าเปลี่ยนชื่อจากนสเป็นนาง
ใช่
แขกเรือก็พอพอมาครับพี่น้องไม่มากไม่น้อยครับ
เดี๋ยวเราโหเอาเรื่องเอาชัยกันสักนิดหนึ่งนะสักนิดสักทีก็แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาช่วยนับด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้น้องน้องชายผมช่วยโหก็แล้วกัน
คนรับพอไหมคะคนรับ
พื้นที่ก็แคบเป็นบางช่วงครับพี่น้อง เลยต้องมาดักด้านหน้าครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศ หลายๆมุมครับพี่น้อง สนุกไปด้วยกันครับพี่น้องพื้นที่ก็แคบเป็นบางช่วงครับพี่น้อง
อยู่กับฉันไม่เคยทำให้เสียใจไม่เคยเจ้าชู้ฉันไม่เคยนอกใจมันจะคงรับไม่ได้แต่มีบางอย่างจะทำให้เธอสบายเขาได้เธอแล้วเขาอยู่กับฉันไม่เคยทำให้เสียใจไม่เคยเจ้าชู้ฉันไม่เคยนอกใจมันจะคงรับไม่ได้แต่มีบางอย่างจะทำให้เธอสบายเขาได้เธอแล้วเขา
เลยต้องมาดักด้านหน้าครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศ หลายๆมุมครับพี่น้อง สนุกไปด้วยกันครับพี่น้อง <laughs> เอาลองยิง entertain นี่ครับพี่น้องสนุกครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพระนาคทำพิธีทางใบเสมา ตรงหน้าพระอุโบสถสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็จะมีหว่านทานโปรยทานครับพี่น้อง เดี๋ยวชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับ วันนี้ แห่สามรอบครับพี่น้อง อาจจะเล่นน้อยไปหน่อยครับ ก็สนุกพอสมควรครับพี่น้อง อนุโมทนาบุญไปด้วยกันครับวันนี้ช่องมหา Channel เอาบุญมาฝากเหมือนเช่นเคยครับพี่น้อง นี่คือภาพบรรยากาศ บริเวณหน้าพระอุโบสถ วัดศรีเรืองบุญครับพี่น้อง เดี๋ยวชมบรรยากาศตอนหว่านทานโปรยทานครับอีกสักครู่ครับ แห่ช่วงเช้าก็ประมาณแปดโมงกว่าครับเริ่มแห่ แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับพี่น้องพอสมควรครับ วันนี้ นักร้องสาวสวยของเราก็ entertain ดีมากเลยครับพี่น้องถึงจะเป็นเวลาสั้นๆแห่แค่สามรอบใช่ไหมครับ แหมแต่แห่นะวันนี้คงสนุกเพิ่มขึ้นครับพี่น้อง ไม่เป็นไรครับยังมีหลายงานครับพี่น้องเดี๋ยวก็ยังเจอกันอยู่ครับ ทีมงานรับตังมิวสิกครับพี่น้อง วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศสนุกพอสมควรครับพี่น้อง กับทีมงานแห่รับตังมิวสิกครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวรอชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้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 แค่นี้นะแค่นี้นะของแท้แท้ว่า โซ่มาแต่บอกโอ้ยโซ่ ของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แท้ว่า
จะทีบหน้ามึงมึงอย่ามาคนกับกูโดนกระแทกทีบกระแทกแทกหน้าแล้วก็ถีบแล้วกระแทกหน้าจะทีบหน้ามึงมึงอย่ามาคนกับกูโดนกระแทกทีบกระแทกแทกหน้าแล้วก็ถีบแล้วกระแทกหน้า
ของแท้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 แค่นี้นะของแท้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 แค่นี้นะของแท้
ขอบคุณมาก
ขอบคุณที่
ถึงจะเป็นเวลาสั้นๆแห่แค่สามรอบครับพี่น้องอาจจะเล่นน้อยไปหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรครับความสนุกอย่างคุณภาพเหมือนเดิมครับ ให้ผู้นำทีมงานรับตังมิวสิกครับพี่น้อง นักร้องสาวของเราก็ entertain ดีครับ เสียดายนิดหน่อยครับพี่น้องว่าเวลาเล่นน้อยไปหน่อยครับเพราะว่าแห่แค่สามรอบครับ ถ้ามากกว่านี้คงจะสนุกมากกว่านี้ครับพี่น้อง แต่ก็โอเคครับพี่น้องเท่านี้ก็ถือว่าสนุกแล้วครับ เดี๋ยวยังพบเจอกันอีกหลายงานครับพี่น้องทีมงานนี้ครับ วันนี้ก็พาพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญสายรถแห่ มาชมภาพบรรยากาศงานบวชนาควัดศรีเรืองบุญ มานานแล้วพอสมควร อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับวันนี้สนุกมากครับ เดี๋ยวใช้ทีมงานรับตังมิวสิก ฝากวงสน่อยครับเผื่อมีพี่น้อง เอฟ ซี กำลังเข้ามารับชมสนใจติดต่อเรียกใช้บริการติดต่อได้ที่ไหนอะไรยังไงครับผม
สวัสดีครับ พวกเราทีมงานรับตังมิวสิกนะฮะติดต่อได้เลยนะฮะที่เพจรับตังมิวสิกของเราทาง Facebook นะฮะติดต่อได้เลยที่ทาง Facebook แล้ว งานรูปแบบของพวกเรานี่ก็รับในหลากหลายรูปแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานเวทีงานแห่งานบวชงานบุญรับทุกอย่างเลยครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันแล้วครับสำหรับทีมงานรับตังมิวสิกครับสวัสดีครับ
ครับผมครับพี่น้องตามนี้นะครับตามที่ผู้นำทีมงานได้กล่าวมาแล้วเบื้องต้น สนใจเรียกใช้บริการได้เลยครับทีมนี้ไม่ผิดหวังครับพี่น้อง รับประกันความมันครับถึงจะมีเวลาเล่นน้อยแค่สามรอบ ก็สนุกครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็พาพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญสายรถแห่มาชมภาพบรรยากาศงานบวชที่วัดศรีเรืองบุญ มานานและพอสมควร ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับพี่น้องงานเลี้ยงย่อมมีการเลิกลาครับก็ต้องขอจบคลิปลาพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญสายรถแห่ทุกท่าน ไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วกันหน้าพบเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ